เบิ่งอีสานแบบรอบบ้านพันเมืองส่งต่อเรื่องราวสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเล่าเอามาฝาก ประวัติบ้านตำนานเมืองตอนนี้ใบบุญสิพาพี่พานอก ไปย้อนรอยสงครามเย็นในอดีตที่ผ่านมาครับ เหตุการณ์นี้มีความเป็นมาจังใดแน่มาครับพี่น้อง เฮามาไปสืบค้นสอกหาความเป็นมาของเรื่องนี้นำกันครับ กฎระเบียบระหว่างประเทศหลังสงครามโลกเทื่อที่สอง ที่หูจักกันว่าสงครามเย็น ได้ก่อโตขึ้นจากพัฒนาการสำคัญ นั่นก็คือการแข่งขันระหว่างสหรัฐอเมริกาและกะทางสหภาพโซเวียต การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีการเหตุสงครามความขัดแย้งทางอุดมการณ์ข้ามชาติ การปฏิรูปและการปฏิสังขรณ์ของระบบทุนนิยม แล้วก็กระบวนการปลดปล่อยแห่งชาติ การต่อสู้แข่งขันระหว่างสหรัฐและก็โซเวียต ในเรื่องเหล่านี้ได้แบ่งโลกออกเป็นสองขั้วทางการเมืองและก็การทหาร และแทบบ่มีประเทศใดที่หลุดรอดจากอิทธิพลของสงครามเย็น ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้รับผลกระทบอย่างลึกซึ้งจากสงครามเย็น โดยเฉพาะเมื่อสหรัฐมุ่งมั่นที่สิสกัดกั้นคอมมิวนิสต์ในเอเชีย ภายหลังจากชัยชนะของฝ่ายคอมมิวนิสต์ในอินโดจีนเมื่อช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง และสงครามเกาหลีที่ปะทุขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สหรัฐได้มองเห็นว่าจีนซึ่งเป็นพันธมิตรโซเวียตสิเป็นผู้นำในด้านการเผยแพร่ลัทธิคอมมิวนิสต์ในเอเชีย และก็ดินแดนที่ตกอยู่ในภัยคุกคามนี้ก็คือบริเวณอินโดจีน ซึ่งมีการต่อสู้เพื่อเอกราชจากฝรั่งเศส ในทัศนะของผู้นำอเมริกัน หากอินโดจีนตกเป็นของฝ่ายคอมมิวนิสต์ประเทศอื่นก็สิล่มตามกันไป ทั้งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จนถึงตะวันออกกลางในที่สุด แนวคิดแบบทฤษฎีโดมิโนเหตุให้สหรัฐ ได้เข้ามาสกัดกั้นการขยายตัวของฝ่ายคอมมิวนิสต์อย่างจริงจัง โดยเฉพาะหลังจากที่ฝรั่งเศสได้ถอนตัวออกจากอินโดจีนในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ประเทศไทยเป็นพันธมิตรที่สำคัญและก็แข็งขันยิ่งของสหรัฐอเมริกาในการต่อสู้กับฝ่ายคอมมิวนิสต์ในภูมิภาค ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ไทยได้เข้าร่วมกับสหรัฐอเมริกาในสงครามเกาหลี ต่อมาก็ได้เหตุขอบผูกพันทั้งพหุภาคี และกะทวิภาคีกับสหรัฐอเมริกา นั่นก็คือสนธิสัญญาป้องกันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด และก็ข้อตกลงร่วมธนัตรัฐ ยิ่งกว่านั้นไทยได้ส่งทหารเข้าร่วมรบกับสหรัฐอเมริกาในสงครามเวียดนาม ร่วมทั้งให้สหรัฐมาใส่พื้นดินไทย ตั้งฐานทัพและก็มีกำลังทหารในประเทศไทย ซึ่งเคยมีจำนวนทหารสูงถึงห้าหมื่นนายและเครื่องบินกว่าหกร้อยเครื่องในฐานทัพเจ็ดแห่งของไทย นอกจากนี้สหรัฐยังได้ให้ความช่วยเหลือแก่ไทยซึ่งครอบคลุมในแถบทุกด้าน ตั้งแต่การพัฒนากองทัพ การพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติ และก็การปราบปรามการก่อการร้ายภายใน ความช่วยเหลือได้เน้นในด้านความมั่นคง เห็นได้ว่าตลอดช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ความช่วยเหลือของสหรัฐอเมริกา สูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณการป้องกันประเทศของไทย อีกทั้งกองทัพไทยยังพัฒนาโครงสร้างตามความช่วยเหลือที่ให้แก่ด้านการจัดองค์กร การฝึกการวางแผนและการพัฒนากองทัพ รวมทั้งการส่งทหารไปศึกษาและก็ฝึกหัดที่สหรัฐอเมริกา พันธมิตรไทยอเมริกาส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อสังคมไทย ถือกำหนดจากทั้งสภาพแวดล้อมระหว่างประเทศและกับบริบทการเมืองภายในของไทย ในช่วงที่สงครามเย็นห่อนแห้ง ระหว่างปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม และกะปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม ระบบระหว่างประเทศมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อประเทศน้อย เพราะการที่โลกแบ่งเป็นสองขั้วอำนาจชัดเจนจังสั่น ทั้งสหรัฐและก็โซเวียตได้ต่อสู้อย่างดุเดือดเพื่อแสวงหาพันธมิตรเข้าฝ่ายตน ซึ่งปรากฏชัดจากสงครามตัวแทนทั่วโลก ในบริบทจังสี่ประเทศน้อยๆที่มีทางเลือกจำกัด โดยเฉพาะหากตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์สำคัญของมหาอำนาจ เห็นได้จากที่ว่าบางประเทศต้องการดำเนินนโยบายเป็นกลาง กะบ่เป็นผล จังเช่นในกัมพูชาในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เป็นต้น ประเทศไทยในช่วงเวลาดังกล่าวมีความสำคัญอย่างชัดเจนต่อยุทธศาสตร์ของสหรัฐในภูมิภาคนี้ ดังนั้นโอกาสที่ไทยสิดำเนินนโยบายอย่างอิสระอาจเป็นไปได้ยาก พัฒนาการในภูมิภาคที่ส่งผลต่อการกำหนดนโยบายไทยก็คือชัยชนะของพรรคคอมมิวนิสต์ในประเทศจีนเมื่อช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง และก็การต่อสู้เพื่อเอกราชในเวียดนามที่นำโดยฝ่ายคอมมิวนิสต์ หลักฐานที่มักถูกอ้างเพื่อสนับสนุนภัยคุกคามจากจีนก็คือการโจมตีรัฐบาลไทยผ่านวิทยุปักกิ่ง การแทรกซึม และเผยแพร่ลัทธิคอมมิวนิสต์ในหมู่ชาวจีนในประเทศไทย และที่สำคัญคือจนถึงปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม รัฐบาลไทยเชื่อว่าจีนเป็นผู้สนับสนุนหลักต่อขบวนการคอมมิวนิสต์ไทย ส่วนภัยคุกคามจากเวียดนามเหนือนั้น ถูกระบุว่ามาจากการเข้ามาแทรกแซงหรือว่าแทรกซึมเผยแพร่ลัทธิคอมมิวนิสต์ในหมู่ชาวเวียดนามที่อาศัยในภาคอีสานและการให้สถานที่พักพิงฝึกอบรมแก่กองกำลังคอมมิวนิสต์ไทยและการขยายอิทธิพลเข้ามาในลาว ในความเป็นจริงเบิ่งแล้วบ่เป็นที่ชัดเจนว่าจีนได้ดำเนินนโยบายเป็นปฏิปักษ์ต่อไทยจังใด แน่นอนว่าจีนเห็นว่าไทยเป็นปฏิปักษ์เพราะร่วมมือกับสหรัฐเพื่อต่อต้านคอมมิวนิสต์ในภูมิภาค ดังที่ผู้นำจีนได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนเมื่อตั้งซีโตว่า ไทยเป็นฐานเตรียมพร้อมให้สหรัฐเหตุสงครามรุกรานจีน ผู้นำจีนบางคนร่วมทั้งเหมาเจ๋อตงได้ประกาศเปิดเผยว่าจีนสนับสนุนสงครามต่อต้านสหรัฐ และก็สงครามปลดปล่อยในประเทศเกิดใหม่ทั่วโลก รวมทั้งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้สิบ่ได้เว้าได้กล่าวชัดเจนว่าสนับสนุนจังใด ส่วนการสนับสนุนของจีนต่อพรรคคอมมิวนิสต์ไทยนั่นได้ปรากฏชัดในด้านอุดมการณ์การให้ขวัญกำลังใจ ที่พักพิงและการฝึกอบรมแก่พรรครวมทั้งด้านยุทธปัจจัย บริบทการเมืองภายในของไทยเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญยิ่งต่อการเลือกเป็นพันธมิตรอเมริกันในช่วงเวลาเกือบทั้งหมดตั้งแต่หลังสงครามโลกเทื่อที่สอง จนถึงเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ประเทศไทยมีการปกครองโดยรัฐบาลเผด็จการทหาร ดังนั้นระบบพันธมิตรนี้ก็ถูกกำหนดจากแนวคิดผู้นำทหาร รวมทั้งผลประโยชน์ทั้งของกองทัพและก็คนในกองทัพ โดยทั่วไปแล้วทหารได้รับการศึกษาอบรมให้มีจิตสำนึกว่ามีหน้าที่ปกป้องรักษาชาติศาสนาและก็พระมหากษัตริย์ซึ่งเหตุให้มีความรู้สึกเป็นปฏิปักษ์ต่อลัทธิคอมมิวนิสต์โดยพื้นฐานอยู่แล้ว แต่ยิ่งกว่านั้น หน้าที่นี้ได้ถูกนำมาอ้างเพื่อสร้างความชอบธรรมต่อการยึดอำนาจการเมืองของกลุ่มทหาร เห็นได้จากการใส่สื่อรัฐเผยแพร่โฆษณาอย่างกว้างขวางในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ว่า ความจำเป็นต้องยึดอำนาจการเมืองก็เพราะประเทศตกอยู่ในภัยคุกคามของศัตรู ร้ายแรง คือคอมมิวนิสต์ที่มุ่งทำลายสถาบันหลักของประเทศ การเน้นย้ำนี้ปรากฏชัดเจนในคำประกาศคณะปฏิวัติหลายฉบับ ตลอดช่วงการปกครองแบบอำนาจนิยมของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ หลังรัฐประหารปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย แนวคิดต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์ได้นำมาซึ่งนโยบายที่ต้องการให้พรมแดนไทยปลอดจากอิทธิพลคอมมิวนิสต์ หรือกีดกันศัตรูให้ไกลจากพรมแดนไทยให้มากที่สุด ในแง่นี้การเป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกา ได้สอดคล้องกับทัศนะและกับความต้องการของผู้นำทหารไทยเพราะตั้งแต่ช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด จนถึงต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม สหรัฐให้ความช่วยเหลือไทยโดยมีเป้าหมายสำคัญก็คือ การต่อต้านคอมมิวนิสต์จากการรุกรานจากภายนอกแล้วก็การล้มล้างรัฐบาลจากภายใน และการซอยพัฒนาด้านเศรษฐกิจเพื่อสนับสนุนโครงสร้างการเมืองที่ดำรงอยู่ ความซอยเหลือจากสหรัฐนอกจากเป็นประโยชน์ต่อกองทัพแล้ว นายทหารระดับสูงบางคน กะใส่อภิสิทธิ์จากตำแหน่งเข้าไปมีส่วนในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับโครงการความซอยเหลืออีกมากมาย ทั้งนี้นโยบายต่อต้านคอมมิวนิสต์และกะการเป็นพันธมิตรกับอเมริกันได้ส่งผลต่อสังคมไทยที่สำคัญ คือ ประการแรก ความยั่งยืนของระบบระบบทหาร รัฐบาลทหารได้ใส่ข้อหามีพฤติกรรมเป็นคอมมิวนิสต์ปราบปรามประชาชนอย่างกว้างขวางและกะรุนแรง กฎหมายป้องกันการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ทั้งในสมัยรัฐบาลทหารล้วนระบุความหมายการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์อย่างกว้างขวางที่สุด หลายเทื่อหลายครั้งข้อหานี้ถูกใส่เพื่อกวาดล้างฝ่ายตรงกันข้ามทางการเมือง ยิ่งในสมัยที่จอมพลสฤษดิ์ได้ใส่อำนาจแบบเบ็ดเสร็จตามมาตรา สิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง การลงโทษในข้อหานี้มักสิประหารชีวิต ขณะเดียวกันการที่สหรัฐสร้างให้ไทยเป็นฐานการเหตุสงครามในอินโดจีนและเป้าหมายที่มุ่งให้ไทยมีเสถียรภาพมั่นคงเพื่อเป็นป้อมปราการต่อต้านคอมมิวนิสต์นั้น ในที่สุดแล้วก็แยกบ่ออกจากการสร้างรัฐบาลที่มั่นคงไปนำปัจจัยนี้มีความสำคัญยิ่งที่เหตุให้ระบอบทหารไทยสามารถดำรงอยู่ได้ยาวโดนและก็สร้างความโกรธแค้นถึงขั้นเกลียดชังสหรัฐในกลุ่มคนไทยที่ต่อต้านรัฐบาลเผด็จการทหาร ประการที่สองยุคสงครามเย็นได้ส่งผลให้เกิดการแพร่หลายของแนวคิดมาร์กซิสต์ในสังคมไทย คือกลุ่มผู้ใส่แนวคิดนี้วิพากษ์สังคมเพื่อเรียกร้องสังคมที่เป็นธรรม กลุ่มนี้ประกอบด้วยนักคิดนักเขียนและก็นักหนังสือพิมพ์ซึ่งได้ศึกษาจนเกิดความศรัทธาต่อแนวคิดมาร์กซิสต์และก็นำมาใส่วิพากษ์สังคมในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึงต้นปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ประเด็นสำคัญที่ถูกวิพากษ์หรือต่อต้านคือระบอบเผด็จการทหารที่ใส่อำนาจอย่างบ่เป็นธรรม เพื่อมุ่งแสวงผลประโยชน์ส่วนตนกับพวกพ้องและระบอบจักรวรรดินิยมและกทุนนิยมที่นำโดยสหรัฐ มีอิทธิพลเหนือรัฐไทย ดังนั้นศัตรูของชาติก็คือจักรวรรดินิยมอเมริกาและกะกลุ่มทหาร กับนายทุนที่สนองประโยชน์ของสหรัฐ สหรัฐอเมริกาถูกโจมตีอย่างรุนแรงต่อการทำสงครามที่ไร้ศีลธรรมในอินโดจีน ทั้งได้ชักผ้าให้ไทยเข้าสู่สงครามและก็เป็นศัตรูกับประเทศเพื่อนบ้าน ยิ่งไปกว่านั้นยังได้ตั้งฐานทัพและก็ทหารไว้รวมทั้งมีการแทรกแซงครอบงำกิจการภายในของไทยอย่างกว้างขวาง สภาพเหล่านี้ได้เหตุให้ไทยต้องสูญเสียเอกราชและอธิปไตยไปแล้ว กลุ่มนี้ได้เสนอว่าในท่ามกลางการต่อสู้อย่างดุเดือดของมหาอำนาจไทยควรดำเนินนโยบายเป็นกลางและเชิดชูสันติภาพ จังใดก็ตามนักคิดนักเขียนเหล่านี้ได้ถูกปราบปรามอย่างรุนแรง แต่กระแสความคิดเหล่านี้กลับบ่ได้สูญหายมาลายไป แต่กลับมารุนแรงยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในหมู่นิสิตนักศึกษา ช่วงปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ถึงต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ประการที่สามการเติบโตของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยหรือว่าพคท.ในยุคสงครามเย็นจนถึงช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม พคท.ยังบ่แม่นภัยคุกคามร้ายแรงต่อรัฐบาลไทย แต่การต่อสู้อันยาวโดนก่อนหน้านั้น ได้ก้าวเข้าสู่จุดเปลี่ยนสำคัญในยุครัฐบาลทหาร ที่พคท.ได้กำหนดแนวทางการต่อสู้ด้วยอาวุธกับรัฐบาล ซึ่งเกิดขึ้นเทื่อแรกในช่วงวันที่หนึ่งสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง หลายพื้นที่ ใน สามสิบห้า จังหวัดถูกประกาศให้เป็นเขตแทรกซึมของคอมมิวนิสต์ การเติบโตของพคท.เป็นผลจากหลายปัจจัย ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญคือนโยบายการปราบปรามคอมมิวนิสต์อย่างรุนแรง โดยเน้นด้านการทหารเป็นหลัก รวมทั้งการใส่ข้อหามีพฤติกรรมเป็นคอมมิวนิสต์ ปราบปรามผู้ต่อต้านรัฐบาล ซึ่งเหตุให้พคท.กลายเป็นทางเลือกของผู้ที่ต่อต้านรัฐบาลทหาร ทั้งนี้พคท.ยังแสวงหาแนวร่วม โดยได้ชูประเด็นความร่วมไม้ร่วมมือระหว่างรัฐบาลทหารกับสหรัฐ ดังปรากฏในยุทธวิธีการเหตุงานของพรรค ที่ได้ระบุการต่อสู้กับจักรวรรดินิยมอเมริกาและโค่นล้มเผด็จการทหารที่เป็นสมุนอเมริกา นอกจากนี้พคท.ยังได้รับการสนับสนุนจากพรรคคอมมิวนิสต์ในประเทศอินโดจีนและก็จีน ในด้านการเป็นพื้นที่พักพิงและฝึกกองกำลัง มีการศึกษาที่ชี้ว่าการสนับสนุนจากประเทศเหล่านี้ ยังเป็นเพราะความร่วมมือระหว่างรัฐบาลทหารกับสหรัฐ ในการต่อสู้กับคอมมิวนิสต์ในภูมิภาค เมื่อมองย้อนกลับไปนโยบายต่างประเทศและก็ความมั่นคงของไทยในยุคสงครามเย็นอาจประเมินได้หลายแง่หลายมุมครับพี่น้อง จังเช่นประการแรกจากจุดยืนของผู้ต่อต้านคอมมิวนิสต์ไทยโชคดีที่เลือกข้างถูก ผู้นำเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บางคน เคยเว้าเคยกล่าวตรงไปตรงมาภายหลังจากที่โลก ได้เห็นการล่มสลายของประเทศคอมมิวนิสต์เกือบทั้งหมดว่าภูมิภาคนี้ต้องขอบคุณสหรัฐที่ได้เข้ามาซอยต่อสู้กับฝ่ายคอมมิวนิสต์ บ่จังสั่นประเทศแถบนี้ก็ต้องถูกยึดครองโดยฝ่ายคอมมิวนิสต์ไปแล้ว ประการที่สองการที่ผู้นำไทย ผูกมัดความมั่นคงของประเทศไว้กับมหาอำนาจเดียวพร้อมกับเป็นศัตรูอย่างชัดแจ้งกับมหาอำนาจอื่นและประเทศเพื่อนบ้าน นับเป็นการดำเนินนโยบายที่เสี่ยงสูง ทั้งยังมินเมต่อการนำประเทศเข้าสู่สงครามอีกนำคำถามก็คือไทยมีทางเลือกหรือมีความเป็นไปได้หรือบ่ที่สิใส่นโยบายเป็นกลางในสถานการณ์ความขัดแย้งร้อนแรงยุคสงครามเย็น คำตอบก็คืออาจบ่ได้ เช่นเดียวกับประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้หรืออื่นๆซึ่งก็บ่มีทางเลือก ประการสุดท้ายจากมุมมองด้านศีลธรรมและกะมนุษยธรรม นโยบายไทยไร้ปัจจัยข้อนี้อย่างสิ้นเชิง ความทุกข์สาหัสของชาวอินโดจีนและกะความหายนะของสังคมเหล่านั้นเกินกว่าที่สิใส่ตัวเลขพรรณนาได้ ความโหดร้ายและกะหายนะของสงครามเย็นนี่ ได้เกิดขึ้นในภูมิภาคอื่นทั่วโลกซึ่งปรากฏชัดว่าเป็นผลจากอุดมการณ์การเมืองและการมองประโยชน์แห่งชาติอย่างคับแคบ ครับพี่น้องอันนี้คือเรื่องราวของสงครามเย็น ที่ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นมายุคหนึ่งในแถบถิ่นอินโดจีน บ้านเมืองเฮากะถือว่าเป็นพื้นที่ในความขัดแย้งในส่วนเหตุการณ์ที่ผ่านมา ใบบุญได้หยิบยกมาบอกเล่าเว้าสู่พี่น้องฟังเพื่อเป็นเกร็ดสาระทางด้านประวัติศาสตร์ได้บอกเล่าเว้าสู่พี่น้องแล้วก็สิได้อำลา ฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจ ในการบันทึกเหตุบ้านการเมืองไว้ใน YouTube พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ